ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น สัตตปพะปุพพสิกขาและปุพพสิกขาวรรณนา พระอมราภิรักขิตะ อมโรเกิด วัดบรมนิวาสรจนา ต่อไปก็จะเป็นการพรรณนาเรื่องของถุลลัจจยาบัติ อาบัติถุลใจ จากพรรณนาในถุลลัจจยาบัติ ข้อหนึ่งภิกษุอย่าพึงสละครุภัณฑ์ ข้อหนึ่งอย่าพึงแจกครุภัณฑ์สละก็ไม่ได้แจกก็ไม่ได้ ที่เป็นของสงฆ์ ถ้าสละหรือแจก ต้องถุลลัจจัย ด้วยพุทธบัญญัติห้ามไว้ว่า ปัญจิมานิภิกขเวอวิตตัชชะนิยานิข้อความละเตอเวภังคิยานินะวิภชิตบานิสังเคนวาคเนนวาปุคเลนวาวิภัตตานิปิอวิภัตตานิโหนติโยวิภชยะอาปติทุลจยสะดังนี้ ครุภัณฑ์นั้นมีห้าหมวดดังนี้คืออาราม ก็คือสวนดอกไม้ผลไม้อย่างหนึ่ง อารามวัตถุคือที่ดินพื้นสวน สองอย่างนี้เป็นหมวดแรกนะหมวดที่หนึ่งอารามกับอารามวัตถุ วิหารโรกุดีเรือนชั้นเป็นต้นวิหารวัตถุที่ดินพื้นแห่งวิหาร สองข้อนี้ก็เป็นหมวดที่สองมีสองอันเหมือนกันมีสองวิหารกับวิหารวัตถุหมวดที่สอง หมวดที่สามมันโจก็คือเตียงตีถังก็คือตังพีติก็คือฟูกพิมโพหนังคือหมอน นี่ก็คือเสนาสนะที่เป็น เตียงตั่งฟูกหมอนสี่อย่างนี้เป็นหมวดที่สาม ต่อไปหมวดที่สี่ก็คือโลหะกุมพีหม้อทำด้วยโลหะ โลหะพานกังขนนทำด้วยโลหะ โลหะวารโกกระปุกขวดที่ทำด้วยโลหะโตจุของกว่าห้าทนานมคตขึ้นไป โลหะกตาหังกระถางกระทะทำด้วยโลหะแม้เล็กจุน้ำซองมือหนึ่ง โลหะนั้นเป็นชื่อของทองเหลืองทองขาวทองแดงทองสำริด วาสีก็คือมีดใหญ่ ที่ตัดฟันของใหญ่ที่พ้นจากตัดไม้สีฟันและปอกอ้อยขึ้นไปได้ พระสุก็คือขวานเครื่องทำไม้ กุฏฐารีกุฏฐารีก็คือผึ่งเป็นเครื่องทำไม้เหมือนกัน กุฏาโลก็ได้แก่จอบเสียมเครื่องขุดดิน นิขาดะนังเหล็กมาดหรือว่าบิดลา ได้แก่พวกคล้ายๆสว่างเครื่องเจาะชัย เก้าสิ่งนี้ก็คือหม้อทำด้วยโลหะขนนทำด้วยโลหะ พวกกระถาง กระถางกระทะอันเดียวกันมีดใหญ่ แล้วก็ขวานผึ่งจอบ พวกเหล็กหมาดหรือว่าเหล็กเจาะชัยพวกนี้ เก้าสิ่งนี้เป็นหมวดที่สี่ ส่วนหมวดที่ห้าก็คือวัลลีได้แก่เถาวัลย์ยาวแต่กึ่งแขนขึ้นไป เวลุได้แก่ไม้ไผ่ยาวตั้งแต่แปดนิ้วขึ้นไป มุนชังหญ้ามุงกระต่าย ปัปปะชังก็หญ้าปล้องตินังก็ได้แก่หญ้าต่างๆที่สำหรับมุงบังได้แต่กำมือหนึ่งขึ้นไป มัตติกาก็ดินปกติและดินสีต่างๆเป็นเครื่องทา ทารุพันดังเครื่องใช้ทำด้วยไม้ต่างๆยาวแต่แปดนิ้วขึ้นไป มัตติกาพันดังเครื่องใช้ทำด้วยดินต่างๆเหล่านี้ ที่หวงแหนอยู่แต่สิ่งนี้เป็นหมวดที่ห้า ก็เลยรวมหมวดที่หนึ่งสองอย่างอารามอารามวัตถุหมวดที่สองก็สองอย่างวิหารวิหารวัตถุ หมวดที่สามนี่คือเตียงตั่งฟูกหมอนสี่อย่าง ส่วนหมวดที่สี่หมวดที่สี่นี่ก็พวกเถาวัลย์พวกไม้ไผ่อะไรต่างๆเหล่านี้นะเก้าอย่างนะ หมวดที่หนึ่งสองอย่างหมวดที่สองสองอย่างหมวดที่สามสี่อย่างหมวดที่สี่เก้าอย่างหมวดที่ห้าก็แปดอย่างทั้งหมดรวมยี่สิบห้าสิ่ง เหล่านี้สิ่งใดสิ่งหนึ่งทายกถวายแก่สงฆ์ก็ดีเกิดในที่สงฆ์ก็ดีชื่อว่าเป็นของสงฆ์เป็นครุภัณฑ์ เป็นอวิสัชนิยะก็คือไม่ควรสละเป็นอเวพังคิยะคือไม่ควรแจก อันสงฆ์และคณะและบุคคลจะพึงสละและแจกไม่ได้ถึงสละและแจกไปก็ไม่เป็นอันสละไม่เป็นอันแจกคงเป็นของสงฆ์อยู่อย่างเดิมทำไมเอามาใช้คืนก็มีโทษด้วยนะ ภิกษุใดสละหรือแจกของเหล่านี้ด้วยถือว่าตัวเป็นใหญ่ต้องถุลละใจ ถ้าถือว่าตัวเป็นใหญ่เป็นเจ้าอาวาสมีสิทธิ์มีอำนาจนี่ต้องอาบัติถุลละใจนะ ถ้าเสียสละหรือแจกด้วยไถยจิตให้วินัยธรพึงปรับอาบัติตามราคาของนั้น ครุภัณฑ์เหล่านี้ถ้ากำหนดเห็นว่าทำอย่างนี้จะเป็นอุปการะแก่สงฆ์เอาสิ่งที่เป็นของถาวรแลกเปลี่ยนสิ่งที่เป็นของถาวรด้วยกันก็ดีเอาสิ่งนอกนั้นที่เป็นอกัปปิยะหรือเป็นกัปปิยะ แม้มีราคามากแลกเปลี่ยนของนอกนั้นด้วยกันด้วยการแลกเปลี่ยนที่เป็นกัปปิยะก็ดีก็ควรของที่เป็นอกัปปิยะทั้งหลายนี่ถ้ามีความสามารถให้บุคคลไปแลกเปลี่ยนด้วยกัปปิยะ ก็ทำให้ถูกต้องนี่ก็ควร หรือจะสละครุภัณฑ์เหล่านั้นที่เป็นของเลวแล้วแลกเปลี่ยนบิณฑบาตเป็นต้นเอามาบริโภคเพื่อจะรักษาเสนาสนะเป็นต้นที่เป็นของดีในเวลาข้าวแพงเป็นต้นก็ควร ในครุภัณฑ์เหล่านี้ของสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีไม้ไผ่เป็นต้นภิกษุจะถือเอาเพื่อประโยชน์ตนพึงทำผาติกรรมการตอบแทนให้เสมอกันหรือว่ายิ่งกว่าจึงถือเอาผาติกรรมก็คือการแลกเปลี่ยนของสงฆ์นี่นะ ต้องให้เสมอกันหรือว่าให้ยิ่งกว่า หม้อบาตรถาละกะก็คือพวกถาดอะไรพวกเนี้ยขันทองห้าวกาน้ำที่ไม่จุน้ำได้ห้าธนานคตก็ดีไม้ป้ายยาตากล้องยานัดไม้ไขหูก็คือไม้แคะหูนั่นแหละ เข็มเย็บผ้าเข็มเย็บใบไม้มีดพับเล็กเหล็กแหลมเล็กๆกุญแจดานเป็นต้นเครื่องโลหะก็ดีเครื่องไม้ก็ดีที่ทำค้างอยู่เหล่านี้เป็นของแจกได้ เถาวัลย์และไม้ไผ่เป็นต้นเมื่อทำการสงฆ์และการเจดีย์เสร็จแล้วเหลืออยู่จะน้อมเข้าไปในการบุคคลก็ควร ซึ่งว่ามานี้สังเขปถ้าประสงค์จะรู้พิสดารพึงดูในจตุถะสมันตปาสาธิกานั้นเถิด นี่ก็เป็นเรื่องของของสงฆ์นะซึ่งถ้าไปแจกถ้าไปแบ่งก็ต้องบัตรทุลใจถือว่าตัวเป็นใหญ่แล้วก็ไปจัดการแจกให้คนอื่นก็บัตรทุลใจเหมือนกัน ข้อหนึ่งอย่าให้เขาทำสัตถกรรมในที่แคบทำสัตถกรรมในที่แคบนี่ก็คือการผ่า ในที่แคบ ข้อหนึ่งก็คืออย่าให้เขาทำสัตถกรรมหรือวัตถิกรรมในโอกาสที่เพียงสองนิ้วแต่ที่ใกล้แห่งที่แคบคือทวารหนัก ถ้าให้เขาทำต้องทุลใจห้ามผ่าตัดห้ามผูกต่างๆวัตถิกรรมก็คือการผูก ด้วยทรงห้ามไว้ว่าณภิกขเวสัมบาเทสัทธกัมมังก็กำละเต สัมบาทัสสะสมันตาดุวังคุเลสัทธกัมมังวาวัตถิกัมมังวาการาเปตบัง โยการาเปยะอาปติทุลจยัสสะ ดังนี้ ตัดหรือผ่าหรือแทงหรือขีดด้วยสัตราหรือเข็มหรือหนาม ใช้ขีดจะใช้เจาะด้วยสัตราเข็มหรือหนามหรือว่ากระเทาะศิลา ศิลาคมๆตรงเนี้ยหรือเล็บก็ดีอันใดอันหนึ่งในโอกาสที่กำหนดแล้วนั้นอย่างนี้ชื่อว่าทำด้วยว่าการทั้งปวงนั้นชื่อว่าสัทธกรรมทั้งสิ้นสัทธกรรมก็คือผ่านั่นเอง แม้บีบหัวไส้ด้วยหนังหรือผ้าอันใดหนึ่งก็อย่าพึงทำ ด้วยว่าการทั้งปวงนั้นชื่อว่าวัตถิกรรมวัตถิกรรมคือการผูกด้วยหนังด้วยผ้า ก็แลคำว่าในโอกาสที่เพียงสองนิ้วแต่ที่ใกล้แห่งที่แคบนั้นห้ามแต่สัทธกรรมอย่างเดียวไม่ห้ามวัตถิกรรม ในที่ใกล้สองนิ้วแห่งทวารหนักห้ามผ่าตัดเท่านั้นแต่ว่าจะผูกหัวไส้หรือริดสีดวงทวารอะไรพวกนี้ก็ ใช้ผูกได้ วัตถิกรรมห้ามแต่ในที่แคบอย่างเดียวเอาวัตถิกรรมนี้ห้ามในที่แคบเท่านั้นนะ ในที่บริเวณโอกาสสองนิ้วนี้ทำได้ ก็แต่ว่าภิกษุจะหยอดน้ำแสบน้ำด่างในหัวไส้นั้นหรือจะเอาเชือกอันใดอันหนึ่งผูกรัดหัวไส้ ก็ควรอยู่ ถ้าหากว่าหัวไส้นั้นขาดออกมาด้วยน้ำแสบหรือว่าเชือกชื่อว่าขาดด้วยดีไม่มีโทษ จะทำสัตกรรมคือผ่าเจาะในอัณฑะที่บวมก็คือไข่เนี่ยถ้าไข่มันโตเนี่ยนะเป็นโรคอะไรอย่าง ไส้เลื่อนนะนะ จะผ่าเจาะในอัณฑะที่บวมดังนั้นไม่ควร เพราะเหตุนั้นจะผ่าอัณฑะควักเอาพืชออกเสียด้วยคิดจะทำให้หายโรคเช่นนี้อย่าพึงทำ ก็แต่จะรมจะย่างด้วยเพลิงและทายาเหล่านี้ไม่ห้าม ในทวารหนักจะเอากลวยใบไม้เอาเกลียวชุดหรือว่ากระบอกไม้ไผ่ที่ทายาแล้วก็สอดเข้า เอาน้ำด่างแล้วก็น้ำแสบหยอดลงในกลวยหรือเอาน้ำมันสอดในกระบอกไม้ไผ่นั้นให้ไหลเข้าไปในทวารหนักดังนี้ก็ควรอยู่ ถุลใจสี่ข้อเนี่ยนะเป็นสจิตกะถุลใจที่กล่าวมาสี่ข้อนี้ ก็คือแจกแบ่งครุภัณฑ์ของสงฆ์เป็นอาบัติถุลใจอย่างหนึ่งแล้วก็แจกของสงฆ์ได้ถือว่าตัวเป็นใหญ่ก็อาบัติถุลใจอย่างหนึ่งให้เขาทำสัจกรรมในที่แคบก็คือผ่าเจาะพวกนี้ก็อาบัติถุลใจแล้วก็ให้เขาทำสัจกรรมหรือว่าวัตถิกรรมในโอกาสที่เพียงสองนิ้วในที่แคบก็คือในทวารหนัก ก็ต้องอาบัติถุลใจสี่ข้อนี้เป็นสัจจิตกะ ต่อไปก็คงจะเป็นอจิตกะ ข้อหนึ่งภิกษุอย่าพึงฉันเนื้อมนุษย์ถ้าฉันเนื้อมนุษย์นี่เป็นอาบัติถุลใจด้วยทรงห้ามไว้ว่าณภิกขเวมนุสสะมังสังปริพุนชิตบัง ดังนี้ ใช่แต่เนื้ออย่างเดียวแม้กระดูกเลือดหนังและขนก็ไม่ควร ขนก็ฉันไม่ได้นะ ผมเผมอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้ทั้งนั้นนะ สิกขาบทนี้เป็นอจิตกะ อันหนึ่งถุลจยาบัติมีมากไม่ได้ขึ้นปาติโมกข์อุเทศว่าโดยอาคตฐานะที่มามีสามสถาน คือมาในขันธกะแห่งหนึ่งเรียกชื่อว่าขันธกะถุลใจ มาในวินีตวัตถุแห่งปาราชิกและสังฆาทิเศษแห่งหนึ่งเรียกว่าวินีตวัตถุถุลใจ มาในวิภัง แห่งปาราชิกและสังฆาทิเศษแห่งหนึ่งเรียกชื่อว่าวิภังคะถุลใจ เพราะเหตุนั้นบัญญัติแห่งถุลจยาบัติจึงไม่มีกำหนดแต่ว่าถุลใจนั้นก็มาสามที่นะก็คือขันธกะถุลใจแล้วก็ วินีตวัตถุถุลใจแล้วก็วิภังคะถุลใจ ขันธกะถุลใจนั้นดังนี้ ภิกษุอย่าพึงถือนักขิยะ ติทิยสมาทาน คือข้อปฏิบัติแห่งเดียรถีอย่างหนึ่ง เปลือยกายไม่นุ่งห่มถ้าภิกษุใดปฏิบัติดังนี้ต้องถุลใจ ภิกษุอย่าทรงไว้คือว่านุ่งห่มผ้าคากรองอย่าทรงผ้าที่เขากรองถักด้วยเปลือกไม้อย่าทรงผ้าที่เขาทำด้วยผลไม้กรองอย่าทรงผ้ากำพลทำด้วยผมคนอย่าทรงผ้ากำพลทำด้วยขนหางสัตว์อย่าทรงผ้าทำด้วยปีกนกเขาอย่าทรงหนังเสือ อย่าทรงผ้าทำด้วยปอผ้าเหล่านี้เป็นธงแห่งเดียรถีภิกษุใดทรงผ้าเหล่านี้ต้องถุลลัจจัย ข้อหนึ่งภิกษุอย่าพึงถูกต้ององคชาตนิมิตแห่งเดรัจฉานตัวเมียด้วยจิตกำหนัดถ้าถูกต้องเป็นถุลลัจจัย ข้อหนึ่งวันอุโบสถหรือวันปวารณาภิกษุเจ้าอาวาสตั้งแต่สี่หรือห้าขึ้นไป รู้อยู่ว่าภิกษุเจ้าอาวาสด้วยกันหรือภิกษุเป็นอาคันตุกะอื่น อยู่ในสีมาอันเดียวกันมีอยู่แต่ยังไม่มาสู่โรงอุโบสถโรงปวารณาเข้าหัตถบาทแกล้งจะให้เธอเหล่านั้นชิบหายจากอุโบสถจากปวารณาและด่วนทำอุโบสถหรือปวารณาเสียก่อนต้องถุลใจ มุ่งความแตกร้าวนะจะให้ชิบหายเสียก็ต้องบัตถุลใจ ถุลใจเหล่านี้ก็ดีถุลใจห้าข้อก่อนก็ดีเป็นขันธกะถุลใจ เป็นขันธกะถุลใจที่กล่าวมาแล้วห้าข้อแรก ต่อไปเป็นวินีตวัตถุถุลใจ วินีตวัตถุถุลใจ ภิกษุองค์หนึ่งปรารถนาจะให้อสุจิเคลื่อน เดินทางไปอสุจิไม่เคลื่อนแล้วเกิดความสงสัยกราบทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตัดสินว่าต้องถุลใจปรารถนาจะให้อสุจิเคลื่อนเมื่อมีความพยายามแล้วก็ไม่เคลื่อนก็ต้องถุลใจถ้าเคลื่อนต้องบัตรสังฆาทิเศษ อีกเรื่องหนึ่งภิกษุเคล้าคลึงกายหญิงที่ตายแล้วก็เกิดความสงสัยจึงกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสสินว่า ต้องถุลใจถุลใจอย่างนี้ชื่อว่าวินีตวัตถุถุลใจก็มีอีกมากนะมีหลายเรื่องแหละ อย่างนี้ก็ วินีตวัตถุถุลใจ ก็แลวิภังคะถุลใจนั้นมีหลายอย่างคือ เป็นอนุสาวนะถุลใจ ก็มีนะ แล้วก็วิมติถุลใจวิมติถุลใจก็ถุลใจเพราะว่าสงสัย ยถาสัญญาถุลใจบ้างยถาเขตะถุลใจบ้างยถาวัตถุถุลใจบ้างยถาประโยคะถุลใจบ้างยถาวัชชะถุลใจบ้างก็มีถุลใจหลายอย่างเลย มีทั้งหมดเจ็ดชื่อในวิภังคะถุลใจนี้เจ็ดชื่อ มาดูอันแรกอนุสาวนะถุลใจนั้น ดังอาบัติถุลใจเพราะสงฆ์ทำสัมมนุภาสนกรรมก็คือสวดประกาศห้ามนั่นแหละ สามครั้งพร้อมทั้งยติด้วยก็เป็นสี่ สิบเอ็ดอย่างสงฆ์ทำสัมมนุภาสนกรรมสิบเอ็ดอย่างก็ได้แก่สังฆาทิเศษแล้วก็ปราชิก ของภิกษุณีภิกษุณีนี่จะมีปราชิกด้วยนะสังฆาทิเศษนี่มีทั้งของภิกษุภิกษุณีแล้วก็ปาจิตตีของภิกษุก็มีของภิกษุณีก็มีที่ต้องสวดสมนุภาสสิบเอ็ดอย่างด้วยกัน อันใดอันหนึ่งแก่ภิกษุและภิกษุณีเพื่อจะให้มละกรรมนั้นๆเสีย และเธอไม่มละเสียจบอนุสาวนาที่หนึ่งที่สองลงต้องถุลใจ ถุลใจอย่างนี้ชื่อว่าอนุสาวนะถุลใจ ถุลใจนี้เมื่อจบอนุสาวนะที่สามต้องครุกาบัติคือสังฆาทิเศษหรือว่าปราชิกแล้วถุลใจนั้นก็รำงับไปเองไม่ต้องแสดง อันนี้เรียกว่าอนุสาวนะถุลใจ ต่อไปหญิงภิกษุสงสัยอยู่ว่าหญิงหรือไม่ใช่ และกำหนัดยินดีถูกต้องกายหญิงนั้นด้วยกายตนต้องถุลใจ นี่ก็เป็นสงสัยในผู้หญิงเป็นผู้หญิงแต่ว่าสงสัยว่าใช่หรือเปล่าแต่ว่ากำหนัดยินดีแล้วก็ไปถูกต้องนี่ต้องบัตรถุลใจถุลใจนี้ก็เรียกว่าวิมติถุลใจ ก็คือมีความสงสัยจับต้องกายหญิงกายสังสคะสิกขาบท สังฆาทิเศษข้อที่สอง ต้องด้วยความสงสัย ต่อไปหญิงภิกษุสำคัญว่าเป็นบัณฑะกำหนัดยินดีถูกต้องกายหญิงนั้นด้วยกายตนต้องถุลใจถุลใจนี้ชื่อว่ายถาสัญญาถุลใจ ก็คือเพราะเป็นอาบัติตามสัญญาความสำคัญ เป็นผู้หญิงแต่ว่าสำคัญว่าเป็นบัณฑะแล้วก็ไปจับต้องก็ต้องอาบัติถุลใจเป็นยถาสัญญาถุลใจ ก็ในกายสังสคสิกขาบทนั่นเอง ภิกษุมีความกำหนัดสรรเสริญหรือติเตียนอวัยวะหญิงเบื้องบนแต่รากขวัญลงไปเบื้องต่ำแต่เข่าขึ้นมายกเว้นทวารหนักทวารเบาเสียต้องถุลใจ ถุลใจดังนี้ชื่อว่ายถาเขตถุลใจเพราะเป็นอาบัติตามเขตก็คือตั้งแต่รากขวัญไหปลาร้าลงไปจนกระทั่งเข่าขึ้นมายกเว้นอวัยวะเพศ ทวารหนักทวารเบานี้นี่ถ้าไปพูดพาดพิงติเตียนมีความกำหนัดก็ต้องอาบัติในสิกขาบททุถุลวาจาสิกขาบทสังฆาทิเศษข้อที่สาม ภิกษุจับต้องกายบัณฑะด้วยกายของตนด้วยความกำหนัดต้องถุลใจถุลใจดังนี้เรียกว่ายถาวัตถุถุลใจเพราะเป็นอาบัติตามวัตถุจับต้องกายหญิงด้วยความกำหนัดก็อาบัติสังฆาทิเศษจับต้องบัณฑะด้วยความกำหนัดก็ต้องอาบัติถุลใจนะอันนี้ก็อยู่ในกายสังสคสิกขาบทสังฆาทิเศษข้อที่สองนั่นเอง ภิกษุมีไถยจิตจะพาทาสเขาหนีชวนก็ดีไร่ก็ดีให้ทาสนั้นยกเท้าทีแรกก้าวไปก็ต้องอาบัติถุลใจถ้าก้าวที่สองย่างไปกับปาราชิกเลยนะอันถุลใจดังนี้ชื่อว่ายถาประโยคะถุลใจ เพราะเป็นอาบัติตามประโยคอันนี้ก็ในอทินนาทานสิกขาบทปาราชิกข้อที่สอง ลักพาทาสหรือว่าทั้งวัตถุไปด้วย ต่อไปภิกษุเจาะจงตนเองและอ้างเอาผู้อื่นเป็นปริยายอวดอุตริมนุสธรรมว่าผู้ใดอยู่ในวิหารของท่านผู้นั้นเป็นพระอรหันต์ดังนี้เป็นต้น ผู้ฟังรู้ความในขณะนั้นเธอก็ต้องอาบัติถุลใจเหมือนกัน ถุลใจดังนี้ก็เรียกว่ายถาวัชชะถุลใจเพราะเป็นอาบัติตามโทษ เพราะอาบัติถุลใจต่างๆอย่างนี้ จึงไม่มีกำหนด ไม่เหมือนกับปาราชิกกับสังฆาทิเศษสังฆาทิเศษก็สิบสามข้อของภิกษุภิกษุณีสิบเจ็ดข้อปาราชิกของภิกษุสี่ข้อของภิกษุณีก็แปดข้อแต่ว่าถุลใจนี้ไม่มีกำหนดเพราะมีที่มาหลายที่ สำหรับ ถุลใจที่อวดอ้างอุตริมนุสธรรมเนี่ยนะก็พูดโดยปริยายโดยอ้อม อวดอ้างแต่ว่าพูดโดยอ้อมอ้างตนเองว่าใครอยู่ในหันของท่านผู้นั้นเป็นพระอรหันต์เนี่ยนะ พูดอ้อมอยู่ในอุตริมนุสธรรมสิกขาบทในจตุถปราชิก เพราะฉะนั้นสำหรับถุลใจโดยที่มานั้นมีสามคือขันธกะถุลใจถุลใจที่มาในขันธกะแล้วก็วินีตวัตถุถุลใจ ถุลใจที่มาจากวินีตวัตถุเป็นตัวอย่างใน พวกปราชิกสังฆาทิเศษตัวอย่างอุทาหรณ์นั่นเองแล้วก็วิภังคะถุลใจ ก็หมายถึงการจำแนกบทในสิกขาบททั้งหลายวิภังคะถุลใจเนี่ยนะ ซึ่งวิภังคะถุลใจเนี่ยก็ยังจำแนกออกไปเป็นเจ็ดอย่างก็คืออนุสาวนาถุลใจก็ได้แก่ถุลใจที่เกิดจากการสวดสมนุภาสกรรมสิบเอ็ดอย่างนั่นแหละอันที่สองวิมติถุลใจก็ถุลใจที่เกิดจากความสงสัยเป็นผู้หญิงสงสัยเป็นหญิงหรือเป็นชายแต่ว่าถูกต้องด้วยความกำหนัดก็ต้องบัตรถุลใจ อันที่สามยถาสัญญาถุลใจก็เป็นผู้หญิงแต่สำคัญว่าเป็นบันดาเพราะฉะนั้นไปจับต้องสำคัญว่าเป็นบันดาก็ต้องบัตรถุลใจเหมือนกัน อันที่สี่ยถาเขตถุลใจก็พูดเคาะอวัยวะเพศหญิงตั้งแต่รากขวัญลงมาจนตั้งเข่าขึ้นไปเว้นทวารหนักทวารเบาอันนี้ก็เรียกว่าเป็นยถาเขตถุลใจต้องบัตรถุลใจตามเขต อันที่ห้ายถาวัตถุถุลใจก็พวกจับต้องบันดาด้วยความกำหนัดบันดานี้เป็นวัตถุของถุลใจ แล้วก็ข้อที่หกยถาประโยคะถุลใจก็พาทาสหรือว่าไล่ให้ทาสหนียกเท้าก้าวแรกด้วยไถยจิตนะต้องบัตรถุลใจ อันสุดท้ายข้อที่เจ็ดก็คือยถาวัชชะถุลใจอวดอุตริมนุสธรรมโดยอ้อมว่าผู้ใดอยู่ในวิหารของท่านผู้นั้นก็เป็นพระอรหันต์แต่ว่าความจริงแล้วก็หมายถึงตัวเองนี่ก็ต้องอบัติถุลใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นถุลใจก็มีหลายชื่อจากที่มาแล้วก็โดยประเภทแต่โดยกำหนดก็มีมากมายมันก็ไม่ได้กำหนดว่ากี่ข้อ อันนี้ก็เป็นเรื่องของถุลลัจจยวันนานิธิตาจบถุลลัจใจ เรื่องนิสักคียปจิตตีค่อยต่อวันพรุ่งนี้ก็แล้วกันวันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุการขอให้ท่านทั้งหลายได้ศรัทธาในไตรสิกขาในพระรัตนตรัยแล้วก็อบรมศีลสมาธิปัญญาเพื่อบรรลุอริยสัจธรรมเพื่อกระทำที่สุดแห่งวัฏทุกข์เพื่อยังพระศาสนาให้เจริญงอกงามรุ่งเรืองแล้วก็ทำให้ศาสนาในตนเองเจริญรุ่งเรืองก่อน แล้วก็ศาสนาภายนอกก็จะรุ่งเรืองตามขออนุโมทนาสาธุการแด่ทุกท่าน สาธุสาธุสาธุ